สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคนนอนดึกเข้าสู่ช่วงเวลามันๆของคอหนังและคอเพลงในรายการ
ะ
Satzone โซนมันวันเสาร์ค่ะ
วันนี้สองสาวมีอะไรเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆกันบ้างครับ อย่างเช่นหนังดีๆ แล้วก็เพลงโดนๆนะครับ
มีค่ะ มีเพียบเลยค่ะวันนี้นะคะเบเบ้มีหนังดีๆมาฝากกันถึง สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ภาพยนตร์ดราม่าสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ เรื่องราวของคนสองคนที่มีอะไรแตกต่างกันไปซะหมด แต่พวกเขาก็เข้ากันได้อย่างประหลาดนะคะใน Intouchables ค่ะ
ต่อด้วยภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ภาคต่อ Resident Evil Retribution ผีชีวะห้าสงครามไวรัสล้างนรก การต่อสู้ระหว่างสาวอลิสและไวรัสซอมบี้สุดโหด ที่จะมาปลุกความกลัวและความตื่นเต้นให้เพื่อนๆนั่งไม่ติดเก้าอี้ค่ะ
ปิดท้ายด้วย Bait โคตรฉลามคลั่งค่ะ ภาพยนตร์แอคชั่น thriller เรื่องราวของฉลามขาวสุดโหดที่มาพร้อมความน่าสะพรึงแบบสุดขั้วค่ะ
และในช่วง Satzone Special ครับ ขอเอาใจชาวเด็กดาวสุดหล่อด้วยสัมภาษณ์ของ เอ็กโซ เค แต่เป็นแฟนของ เอ็กโซ เอ็ม ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะพวกเขาจะมารวมตัวกันครบ สิบสอง คนในงาน เอ็กโซ Mini Live ซึ่งเรามีภาพมาฝากเหมือนกันครับ พร้อมด้วยเพลง History ของหนุ่มๆ เอ็กโซ เอ็ม อีกด้วยครับ
ต่อกันด้วยซิงเกิลเพลง One Day ของหนุ่มๆสองขั้วดนตรี ทู พี เอ็ม และ ทู เอ เอ็ม ค่ะ และไปสนุกกับเพลง Inori จาก Kiss My Futu เจ็ดหนุ่มจากแดนปลาดิบค่ะ
และตอนนี้ค่ะ ได้เวลาของชาวเมโลดี้กันแล้วทหารนำเพลง Irresistible Lips ของเจ็ดหนุ่ม บี ทู บี มาให้แฟนๆได้เศร้าซึ้งและเป็นปลื้มกับความหล่อของหนุ่มๆกันค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะครับมีความหนักแน่นแล้วก็ทรงพลังมากเลยนะครับ ขนาดการเองที่ฟังเราไม่เข้าใจความหมายนะครับ แต่พอฟังทีไรนี่อินทุกทีเลยครับผม
อ๋อไม่เข้าใจเหรอคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจ๊เล่าให้ฟัง
อืม
เพลงนี้นะคะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มแล้วก็หญิงสาวที่ผูกพันกันด้วยความรักแล้วก็รอย รอยจูบนั่นเอง
โอ้โห
ซึ่งแบบว่าถ้าเกิดเธอจากไปฉันอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะการ์ด
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับมิน่าล่ะครับ ฉากจูบสุดประทับใจของอีมินยอกกับนางเอกนี่ทำให้แฟนๆนี่ใจละลายกันเลยทีเดียวครับ แต่อย่างนี้ดีกว่า เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ